ไอ้น่ะเป็นนามสกุลเดียวก็ยายทวนเป็นน้อง
สวัสดีครับ วันนี้
อ๋อ
พ่อ
วัน
เป็น
ยายทวน
นี้
ยายเป็นพี่น้องกันแท้ๆเลยใช่ไหมครับ
ช่างเติ้ลกำลังตัดผม
จ้าแต่แต่
มีคุณยายหงวน
พ่อยายทวนน่ะเป็นพี่ชายแม่
ครับมีคุณยายหงวนพาหลานมาตัดทรงผมทรงซามูไรแปลงร่างเป็นดาวอังคารนะครับนี่ นี่ครับทรงซามูไรแปลงร่างเป็นดาวอังคารโหม่งโลก
แต่ที่ได้ไปโรงเรียนวันจันทร์นี่วันนี้
ครับ ดูครับนั่งเฉยๆครับ นั่งเฉยๆเออ ทรงนี้เป็นทรงดาวอังคารโหม่งโลก แล้วก็แปลงร่างด้วยซามูไรญี่ปุ่น ดูดูทรงเขาตัดนะครับนี่ เขาจะแปลงร่างเป็นซามูไรญี่ปุ่น อันนี้คือทรงซามูไรญี่ปุ่นใช้เบอร์หนึ่งเป็นตัวตัดด้านบนอย่างนี้ครับ ตัดไปแล้วแล้วเขาจะมาทำเป็น ซามูไรแปลงร่างเป็นดาวอังคารโหม่งโลกดูนะครับเนี่ย เด็กคนนี้เขาจะไปเข้าโรงเรียนอนุบาล ดาวอังคารโหม่งโลกเขาทำอย่างนี้ครับนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
เดี๋ยวก็ที่มาบอกที่มาวันเดือนเกิดมัน
นี่ครับทรงดาวอังคารโหม่งโลกนะ
มันเกิดเดือนกรกฎาคม
ครับเนี่ย
เออเขาบอกว่าแม่ที่
นี่
ไป
ปึ๊บ
เดือนเกิด แต่ว่าจะถึงมาไม่มา
นี่ครับดาวอังคารโหม่งโลกดาวอังคารนี่มันจะมาแบบนี้เลยครับมัน มันตกมาจากฟากฟ้านู่นจากกาแล็กซี่นู่นมันลงมามาชนกับโลก แล้วมันก็จะมาเป็นแบบนี้
เป็น คนนางทอมเลย
นะ
ทำงานอยู่ อยู่ตรง
นั่งเฉยๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวตาทำให้แป๊บเดียวครับดาวอังคารเนี่ยมันตัดยาก ดูนะครับ อืม ดาวอังคารโหม่งโลก อืม
วางมาวางเนี่ยเรียนก็บอกว่า สีแดง
นี่ครับ ยายก็ชอบแบบนี้ครับ
เป็นนางเทียนแม่หรอก โอ้ยที่เป็นนางเทียนก็ที่เป็นผู้หญิงว่ามันว่า เป็นเนาะว่าเขา
อืม
มันก็เป็นแนวทอมแล้วอย่างนั้น
อืม
ก็นั่นแหละดิ
ไม่ไม่มองไม่มองชายแน่นอนอย่างนี้
อืม นี่ครับทรง
มองใครก็เป็นก็ยายก็เป็นว่าใคร
ก็บ้านเรา ย้อนเป็นทอมเลยเนี่ย ทำไปทำมาก็ ได้ได้ผัว
นี่ครับ
ได้สองเหรียญ
โอ้คนไหนวะ
น้องเมียก็บ้าน
อ๋อ อ๋อก็บ้านน้องปื้อนี่ นี่ครับดาวอังคารโหม่งโลก เพราะว่าเป็นทรงซามูไรแปลงร่าง
เอา เอาไว้แบบนี้นะเนาะ
ครับอันนี้ทรงดาวอังคารโหม่งโลกอันนั้น skinhead เบอร์หกเบอร์ห้านะครับ
วางช่าง ขาย หน้านั่นยังว่าว่าโไป
นี่
ไป
นี่
เออ ไปแข่งส่งงานดาได้
นี่ ทรงดาวอังคารโหม่งโลก
ยกนายมาเลย
ชื่อจริงชื่อทรงเขาว่าซามูไรแปลงร่างเวลาตัดก็ทำอย่างนี้
ก็เป็นหญิงเขามีขายไปเบิด เอาไว้ เดี๋ยวเขาจีดาแม่
ตัดด้านบนก่อน
ไว้ให้ลูก
ตัดด้านบนก่อนอย่างนี้
ทำมาหากินได้
แล้วคนนี้เขามาตัด skinhead เบอร์หกเขาก็ไปแล้วเขาหลานนี่เขาตัดทรงดาวอังคารโหม่งโลก ครับ
เป็นจึงแบ่งนาให้ขายหรอกมันยังบอกว่า
ทรงนี้แหละครับเนี่ย คนมาตัดนี้ก็เด็กประมาณสามปีสี่ปีแหละครับเข้าอนุบาลแต่แม่ก็ชอบครับโรงเรียนบ้านดงก็อนุญาตให้เด็กตัดทรงแปลกประหลาดได้ครับ
แม่เอาไว้แค่นั้นก็ฉันก็สิพูดบอลหลังจ้าเลย
นี่คนนี้ครับเนี่ย ครับขอบคุณมากนะครับชาวเน็ตครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับทรงดาวอังคารโหม่งโลกผมตัดให้ดูด้านหลัง ด้านหน้า ด้านนี้อย่างนี้นี่ดาวอังคารมันจะตกลงมาตรงนี้แล้วมันก็แหว่งมาตรงนี้แล้วมันก็ลงมานี่ ตรงนี้เราก็แต่งเพราะเด็กมันจะนั่งไม่เฉย
แล้วเขาไม่ตัดผมลูกบอกไม่ต้องเอา
เด็กมันจะนั่งไม่เฉย ครับนี่
เขาเอาตังค์มาให้จานนอน
ครับ นี่ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับสวัสดีครับ
ไอ้น่ะเป็นนามสกุล
สวัสดีครับ วันนี้
ตัดผมครับตัดผ
ควรเป็นหอ
ม
วันนี้
เป็นพี่น้อง
ช่างเติ้ลกำลังตัดผม
ยาแต่แต่
มีคุณยายหงวน
พอเองควรน่ะเป็นพี่ชายแม่
ครับมีคุณยายหงวนพาหลานมาตัดทรงผมทรง
ตัดผมครับตัดผม
ซามูไรแปลงร่างเป็นดาวอังคารนะครับ
ตัดผมครับตัดผม ทำไมต้องตัดผมผมมันคันผมมันแตกปลายผมมันยากไร้ผมมันคน
นี่ครับทรงซามูไรแปลงร่างเป็นดาวอังคารโหม่งโลก
ไปโรงเรียนวันจันทร์
กระจอกผมมันคนบ้านนอกผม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 
ครับ ดูครับนั่งเฉยๆครับนั่งเฉยๆเออ
ตัดผมครับตัดผม
ทรงนี้เป็นทรงดาวอังคารโหม่งโลกแล้วก็แปลงร่างด้วยซามูไรญี่ปุ่น
ตัดผมครับตัดผม เขาและเป็นสาวไฮโซผมเด็กโกโลเล่นแต่ไฮโลโกฝันบ้านนอกคอกนาที่กระทาหมาหลงบ้านทรงหมาแหงน
ดูดูทรงเขาตัดนะครับนี่ เขาจะแปลงร่างเป็นซามูไรญี่ปุ่น
แกนแล่นแกนละพิงแคนบ้านนารับประเจ้าและทุกเคล้าโกตบผมมารักผมผมคนอีสานผมคนบ้านบ้านมาสั้นจริงใจ
อันนี้คือทรงซามูไรญี่ปุ่นใช้เบอร์หนึ่งเป็นตัวตัดด้านบนอย่างนี้ครับ ตัดไปแล้วแล้วเขาจะมาทำเป็น ซามูไรแปลงร่างเป็นดาวอังคารโหม่งโลกดูนะครับเนี่ย
ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม
เด็กคนนี้เขาจะไปเข้าโรงเรียนอนุบาล
ผมคนเลี้ยงควายผมคนเลี้ยงวัวคุณแม่คงกลัวว่าจะไปไม่รอดความรักมืดบอดเด็ดยอดปั่นกินมีสินพอตัว
ดาวอังคารโหม่งโลกเขาทำอย่างนี้ครับ
แม่คุณคงกลัวและไม่ชัวเงินทองนะแม่คุณขอร้องแม่คุณไม่ปลื้มต้องหยิบยืมเงินทองพอสอ
ปึ๊บ
มาวัน
นี่ครับทรงดาวอังคารโหม่งโลก
ตัดผมครับตัดผม
วันกรกฎา
ตัดผมครับตัดผม
ครับ
เขาบอกว่าแม่
เจ็บจี๊ดจี๊ดถ้าคุณตัดผมโลกใบกลมกลมมาโถมมาทาถ้าคุณมาเทถ้าคุณมาทิ้งถ้าคุณมาวิ่งถ้าคุณมาลา
นี่ครับดาวอังคารโหม่งโลก ดาวอังคารนี่มันจะมาแบบนี้แหละครับมัน
ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม
มันตกมาจากฟากฟ้านั่นจากกาแล็กซี่นั่นมันลงมามาชนกับโลก
ตัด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 ผมตัดผมครับตัดผม
แล้วมันก็จะมาเป็นแบบนี้
หาเขา
นะ นั่งเฉยๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวตาทำให้แป๊บเดียวครับดาวอังคารเนี่ยมันตัดยาก ดูนะครับ ดาวอังคารโหม่งโลก
ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมทำไมต้อง
อืม